ค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง OMeletinG นะครับ ตอนนี้ก็เป็น obby Squid Game EP 2 นะ นี่เราอยู่กับออมเล็ตแล้วก็เฌอเบ็ทนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปเพื่อหาหีบสมบัตินะครับ แต่ตอนนี้เรายังผ่านมาประมาณครึ่งทางแล้วนะ เราต้องลุยต่อนะครับ ไปลุยกันเลย น้องเฌอเบ็ทพยายามตามน้องเฌอเบ็ทนะครับ น้องเฌอเบ็ทเขาจะใส่ชุดชินามอนนะครับ ส่วนออมเล็ตจะ bug อีกแล้ว
หรือพ่อเอ็มสีฟ้า
ออมเล็ต
สีแดงมันลื่นนะ
เหรอมันอ๋อมันไหลกลับ
เนี่ยมันจะไหลไป
มันไหลกลับถ้าเราไม่เดิน
อุ้ยสีเขียวนี้
สีเขียวพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
นี่อ๋อ
อ๋อตายหมดแล้ว
ไปเดินไป นะครับใครที่เข้ามาแล้วอุ๊ยใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรานะ
พ่อเอ็มตายหมดหนู
เออตายเหมือนเฌอเบ็ทเลยแล้วใครที่อยากดูคลิปออมเล็ตเติมเงินนะครับ170 บาทนะครับพี่อิงเอ้ย140 150ที่พี่อิง donate ให้นะครับเดี๋ยวผมทำให้วันเสาร์อาทิตย์แล้วกันนะครับให้ออมเล็ต ทำคลิปแต่งตัวแล้วกันนะครับผม
ข้อนี้หนูทำมันได้อ่ะพี่นิวทำได้
ไปเราลุยกันต่อครับตอนนี้ออมเล็ตนำไปนู่นแล้วนะครับไม่รอใครอีกแล้วไม่รอใครอีกแล้ว
XO XO
ไม่รอใครอีกแล้ว ไม่รออุ้ยมีคนผ่านแล้วมีคนบินป่วนนะระวังนะ
XO
โอ้ตอนนี้รอน้องเฌอเบ็ทอยู่นะครับพ่อเอ็มนะครับน้องเฌอเบ็ทมาแล้วไป
อุ้ยเขาจะยิง
S O X O
เขาจะมายิง
เขายิงเราเหรอครับคนผ่านแล้วนี่ชอบแกล้งจริงๆเลยไม่รู้ซะแล้วว่าเราเป็นสตรีมเมอร์ระดับดังระดับโลกนะครับนี่เราดังเป็นที่หนึ่งในโลกอุ้ยคนที่จะผลักพ่อเอ็มเห็นแล้ว
โอ้ย
ใครที่เข้ามาดูอยู่นะครับ
หนูตายอ่ะ
กดไลค์ให้คนละ1ไลค์นะใช่ไหม
หนูตาย
ตายกันเลย
ถ้าเราไลค์เยอะๆเราก็อยากลงทุกวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไลค์น้อยเราอยากลงคลิปไหม
ไม่อยาก
ไม่
ไม่อยากแล้วต้องกดไลค์เยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อเอ็มด้วยนะ
ใช่ครับอุ้ยเดินได้เลย
ใคร ไม่กดไลค์นะครับขอให้เป็นน้องหมาที่บินอยู่ข้างพ่อเอ็มนี่แล้วกันกิบะเนี่ยเห็นไหมโอเค
น่ารักดีนะ
ไป <laughs> น่ารักอยากเป็นหมาไม่กดไลค์ดีกว่า
มา
อุ้ยแตงโม
มา
น้องเฌอเบ็ทตกแตงโมไปแล้ว
พ่อเอ็มอันนี้เดินได้เลย
มา มา
น้องเฌอเบ็ทเร็ว
พ่อเอ็มอันนี้เดินได้เลย
รอน้องเฌอเบ็ท นั่นไงเดินได้เลยตกลงไปแล้ว
ไม่ดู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 ดีดีดูดี
ดู นี่ไงพ่อเอ็มเห็นออมเล็ตตก2รอบแล้ว
ดูดีดีดูดีดี
น้องเฌอเบ็ทตกอีกแล้วไม่มีใครผ่านเลย
มา
พ่อเอ็มหัวจะปวดมาก
มา
น้องเฌอเบ็ทถึงแล้วน้องเฌอเบ็ทไปลุย
อุ้ย
นี่เดินแบบนี้ออมเล็ตจะมั่วเห็นไหมทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมา พูดไม่ขาดคำตัวเองก็ตกเอง
นี่
นี่ทำเป็นเซียนเหมือนเรียนอุ้ย
พูดไหม ขาดคำตัวเองดิฉันก็ตกเอง
โอ้ ตัวเองที่จดเองฉันก็จดเอง
ทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมาดู
ตัวเองจะโชว์
นี่ทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมาเห็นไหม
ตัวเองก็
โอเคพ่อเอ็มผ่านแล้ว
โอเคหนูยังไม่ผ่าน
น้องเฌอเบ็ทผ่านแล้วอุ้ยตรงนี้เป็นเหมือนหมุดเลยอะ กระโดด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 
เนี่ย
กระโดดกระโดดกระโดดโอ้โหเรามาถึง
มันเป็นอะไร
80% แล้วนะครับ
เนี่ยมาเป็นอะไร
เราจะต้องผ่านไปถึงข้างบนเพื่อเราจะบินไปที่หีบสมบัติให้ได้นะเราจะได้รู้ว่าหีบสมบัติมันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ
ไม่ต้องสีเดียว
โอ้น่าจะมีเงิน Robux แน่นอน
โอ้โหไว้ โดนแสงม่วงฆ่าตายกันทั้งหมดเลยอ่ะออมเล็ตไม่ตายอุ้ยน้องเฌอเบ็ทตายอุ้ยพ่อเอ็มก็ตาย
เว เว
ออมเล็ตรอพ่อเอ็มกับน้องเฌอเบ็ทด้วย
เราอยู่
อุ้ยหนูจะ
น้องเฌอเบ็ทตั้งใจกระโดดหน่อยลูกตั้งใจกระโดดหน่อยเร็วจะได้ผ่าน อุ๊บอุ๊บพ่อเอ็มผ่านแล้ว
เนี่ยไม่ผ่าน
น้องเชเบตสู้ๆน้องเชเบตสู้ๆอีกทีเดียวเย้ ไปถึงแท่งสีกันนะครับ
หนูพี่ออกไปเกียร์พี่เหม็นไม่โยนหนูเลยไม่หนูจะเลย
โอ้ต้องรอกันด้วยสิ
ทำให้ตัวเองจด
มาเร็ว ถ้าไม่รอน้องเชเบตจะประชดด้วยการโดดตายวนไปนะครับ
แล้วก็หนูจะเล่นเกมอื่น
อุ้ยตรงนี้เป็นอะไรอะออมเล็ตสีขาวดำนี้มันคล้ายอะไรอะเหมือนแม่เหล็กเลยนะ
สีขาวดำมัน ไม่มันคล้ายเหมือนผมของแม่มดคนนั้นอะ
โอ้ย โอ้ยน้องเชเบตเดินดีๆสิลูกมันเป็นโค้งๆหนูจะเดินตรงแบบนั้นไม่ได้นะลูก
มาเจอ
นี่พ่อเอ็มเดินถอยหลังพ่อเอ็มเดินแบบนี่เดินแบบดูลูกไปด้วยเป็นห่วงลูก มาครับมาครับมาครับโอ้ยโอ้ยพ่อเอ็มเดินแบบห่วงลูกอยู่ข้างหลังนะครับ คอยดูลูกไปด้วยนะครับว่าลูกจะผ่านได้หรือเปล่าตามมาลูกสู้ๆลูกสู้สู้ลูกพี่ออมเล็ตรอน้องด้วยพี่ออมเล็ตพี่ออมเล็ตเรียบร้อยตามหลังน้องแล้วอ้าวตายอีกแล้ว เอาเร็วๆพ่อเอ็มกระโดดเชียร์ลูกๆอยู่ มาเร็วมาเร็วมาหาพ่อเร็วแต่ละคนมาหาพ่อเร็วเดี๋ยวพ่อเต้นรอตรงนี้เดี๋ยวพ่อเต้นรอตรงนี้มาหาพ่อเร็ว มาหาพ่อเร็ว พ่อจะเต้นรอตรงนี้ มานี่พ่ออยู่นี่เอาเต้นไม่ได้ใครเต้นได้บอกพ่อเอ็มด้วย
ออมเล็ตเต้นได้แน่นอน
อ้าวน้องเชเบตเดินไปก่อนเลยลูก
เดี๋ยวออมเล็ตเต้นให้ดู
ดูพ่อเอ็มเดินแกว่งมืออยู่เนี่ย
เอาเขาบอกว่าชีวิต
บาย
2
โอ้ยเกือบตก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 
R 1 5
เกือบตกเกือบตกพ่อเอ็มเดินดีๆก่อนตั้งใจเอ้า
โอ้ยตาย
น้องเชเบตจะถึงอยู่แล้วตกอ่ะโอ้เดินกลับมาใหม่อย่างไกลเลยอ่ะ ไปดีกว่าเราไม่รอน้องเชเบตดีกว่า เราไม่รอน้องเชเบตแล้วน้องเชเบตเดินไม่ตั้งใจเดินเลยอ่ะน้องเชเบตเร็วสู้
อุ้ยอันนี้ปี
ๆเอาละครับ น้องเชเบตถึงยังใกล้แล้วใกล้แล้วเชียร์น้องเชเบตก่อนน้องเชเบตมาหาพ่อเร็ว
พ่อเอมอมเล็ตเป็นลิง
น้องเชเบตมาหาพ่อเร็วน้องเชเบตมาหาพ่อเร็วน้องเชเบตพ่อกับพี่รออยู่นะน้องเชเบตสู้สู้สู้ๆนะอย่าตกลงไปนะพ่อขี้เกียจรอ <laughs> ถึงแล้ว เย้ ไปขึ้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนลิงเลยอ่ะ Five little monkey jumping on the bed โอ้ยออมเล็ตปีนไปถึงไหนแล้วเนี่ยไม่รอเลยน้องเชเบตขึ้นมาเร็วน้องเชเบตไต่ขึ้นมายังไม่ได้อีกเหรอเนี่ย
ออมเล็ตกระโดดอยู่ตรงสีแดงเนี่ย
เอาน้องเชเบตขึ้นมาดิกดขึ้นเลยลูกกดขึ้นอย่างเดียวนั่นแหละอันแหละนั่นแหละ
ไปเล็กก็
ไปเราไปพร้อมกันนะห้ามอยู่ห่างนะออมเล็ตเร็ว ออมเล็ตเร็ว
ปิ้ว
สีเหลือง
ปิ้ว
yellow
ปิ้ว
green
ปิ้ว
เรียก
โอ้ยโอ้ยห้ามโดนสีขาวเหรอ
กี่พ่อเด็ก
ใช่
ห้ามโดนสีขาวนะทุกคนกระโดดดีๆนะ
เสียมาก
ดู
เสียมากครับ
ดู ดูนี่พอเซียนผ่านแล้วดูใครจะตกใครจะตก เฮ้ยไม่มีใครตกเลยเหรอน้องเชเบตตกโชว์หน่อยหรือเปล่าเย่น้องเชเบตก็เก่งนะครับ
ไป
อุ้ยเราใกล้ถึงแล้ว
อันนี้สีเป็นโกโกวาเลยอ่ะ
อุ้ยสีเหมือนตุ๊กตาโกโกวาเลยอะที่ใส่ชุดสีเนี้ยเนาะ
ใช่
ผู้ชาย
เฌอเบ็ทรอด้วยค่ะ
หนูโดนค่ะ
รอพี่ออมเล็ตด้วยค่ะ
อุ้ยหนูยืมไปหนูยืม
มาเอาออมเล็ตจะถึงหนูแล้วก็ตกอีกนะครับ มีแต่คนอยากได้โลโก้นี้พ่อเอ็มก็ทำไม่เป็นนะครับว่ามันขายยังไงนะสำหรับโลโก้เสื้อช่องนะครับผม
ใช่ดูสิเบ็ดแบบ อุ้ยแล้วก็จะ
เอาไปยังจำของพี่นิวได้เลยพี่นิว
ถ้าทำขายได้นะพ่อเอ็มจะขายแค่อันละ Robux เดียวอุ้ยจิ๊กซอเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับไปลุยทุกคนห้ามโดนสีแดงนะ
นู จัง
พ่อเอ็มเอาแค่10 บาทก็พอแล้ว
ไม่เอา10 บาทเอาแค่2 Robux เลยถูกๆเลย Robux อะ ไป อุ้ยอุ้ยโอ้โหหัวขาดกันเลี้ยงตัวเลย
จุยจุย
เราต้องกระโดดข้างๆหน่อย
จุยจุย
นี่เห็นไหมเห็นไหมเอ้ย ทำเป็นเก่งแล้วก็ตัวเองก็ตุยนะ อุ้ยเฮ้ย
หนูจะ
ทำไมคนอื่น ผ่านพ่อเอ็มตุยคน จะผ่านไหมเนี่ย ยังไม่มีใครผ่านเลยเหรอพวกเราอะ
ใช่ค่ะ
เชเบตผ่านไหม เอ๊ะอุ้ยโอ้ยพ่อเอ็มไม่ผ่านอะ
อุ้ยเสร็จแล้ว สำเร็จผ่าน
ออมเล็ตเล่นให้น้องหน่อยสิพ่อเอ็มยังเอาตัวไม่รอดเลย โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ผ่านแล้วสู้ๆค่ะขอบคุณ FC Jigsaw 3456นะครับที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ เอาน้องเชเบตผ่านแล้วเหรอ
ไม่ผ่าน
ยังไม่จ่าย
FC บอกว่าชูเชียร์น้องเชเบตนะครับบอกให้น้องเชเบตสู้ๆนะน้องเชเบตยังอยู่ไกลมากเลยนะครับน้องเชเบตสู้ๆนะครับเอาน้องเชเบตไม่ได้เล่นนะครับน้องเชเบตส่งให้พี่ออมเล็ตเล่นเรียบร้อยแล้ว พี่ออมเล็ตสู้ๆเย้ อุ้ยตรงนี้กระโดดข้ามรั้ว ปัง ปุ๋ง ปุ๋งปุ๋งเย่พ่อเอ็มผ่านแล้ว ทุกคนตามมา อุ้ยน้องเชเบตอีกแล้วครับผม
Easy
น้องเชเบตสู้ๆ
อันนี้เขาบอก
น้องเชเบตสู้ๆน้องเชเบตจะถึงแล้ว อีกทีนึง เย่น้องเชเบตเก่งมากชินามอนโล
พ่อเอ็มอันแรกเขาบอกว่า easy
ง่าย
กลาง
กลางกลางโหตรงนี้สูงจังเลยอ่ะ
กลาง hard
โอ้โหอุ้ยคนนั้นผ่านไปแล้วน้องจิ๊กซออุ้ยพ่อเอ็มไม่กล้าโดนเลยนะ เขาบอกว่ารอน้องเชเบตนะใช่เราต้องรอน้องเชเบตนะน้องเชเบตนี่น้องเชเบตผ่านแล้ว
เย้
รอน้องเชเบตพ่อเอ็มไม่กล้าโดดอันนี้ เอาน้องเชเบต หัวลั่นเลยอ่ะ น้องเชเบตหัวลั่นเลย
เอาไปกระโดดลงอยู่ด้วยครับ
น้องเชเบตหัวลั่นเลยอ่ะ ดูดิ
อุ้ยกระโดดข้ามได้เมื่อกี้เพื่อนทำอ่ะ
โอ้น้องโอ้ยโหน้องเชเบตไม่ผ่านแล้ว
พ่อเอ็ม เนี่ยดู
น้องเชเบตไม่ผ่านอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
น้องเชเบตทำไงดีอ่ะ โอ้ยสงสารน้องเชเบตอ่ะน้องเชเบตต้องโดดใกล้ๆลูก ใกล้ๆใกล้ๆเลยอ่ะใกล้ๆใกล้ๆ
เฮ้ย
พี่ทำให้
อ้าวแย่งกันแล้วพี่จะทำให้
จาก
น้องทำเองน้องทำเองน้องจะถึงแล้ว
ไม่ทำให้แล้ว อย่ามาขอนะ
ดูว่าน้องเชเบตจะทำได้หรือเปล่าครับฉากนี้นะครับ ถ้าน้องเชเบตไม่ผ่านรอบที่หนึ่งนะถึง5 รอบจะไม่มีใครรอน้องเชเบตนะครับ รอบที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับนี่รอบที่สองน้องเชเบตสู้ๆรอบที่สองผ่านไปแล้วครับ
3 รอบ
รอบที่สามครับหนึ่ง สู้ๆใกล้ๆใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยน้องเชเบต น้องเชเบตเอากระโดด
ใช่ไหมกำลังมันอยู่
น้องเชเบตกระโดดได้ปะครับ
เล็งอยู่เล็งอยู่
น้องเชเบตเล็งนานแบบเหมือนประชดนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราไปกัน
ไม่ไหม
เอาเขาเพิ่มขอลองอีกทีนึง ผ่านแล้วบายทุกคน น้องเฌอเบ็ท ไปเล่นเกมอื่นก็ได้ครับพ่อไม่ว่าหรอกไป เดี๋ยวพ่อเอ็มจบเนี่ยพ่อเอ็มก็พักแล้วมาออมเล็ตมาเร็ว
เดี๋ยวเน็ตเล่นกับพ่อเอ็มคนเดียวก็ได้
มา น้องเฌอเบ็ทเขาประชดนะครับเขาไม่ผ่านนะแล้วพี่ออมเล็ตจะเล่นให้น้องเฌอเบ็ทเขาก็ไม่ยอมนะครับ
พ่อเอ็มรอด้วย
แล้วพอพ่อเอ็มรอน้องเฌอเบ็ทเขาก็โดดลงไปตายโดดลงไปตายอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เล่นนะครับนี่ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปที่สมบัติกันออมเล็ต
พ่อเอ็มรอด้วยรอด้วยครับ
ไปแล้วรอออมเล็ตกัน
เหลืออีกสองด้านค่ะสองเลยอ่ะ
ใช่เราจะถึงแล้วเนี่ยพ่อเอ็มถึงแล้วนี่น้องจิ๊กซอว์มาด้วย เย่เราถึงแล้วนะครับออมเล็ตเดี๋ยวเราไปที่นั่นกันนะมานะครับเราก็มาถึงนะครับมาด้วยกัน3คนแต่มาถึงเส้นชัยแค่2คนครับพอน้องเฌอเบ็ทนิสัยไม่ดีนะครับประชดประชันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะโอ้โหเรามาเลือกอะไรได้บ้างเนี่ยพ่อเอ็มอยากเป็นตัวกระดูกอย่างเลย
ได้เลย
โหพ่อเอ็มเป็นตัวกระดูกแล้วอุ้ยเอาลุงยังไงอะ เราทำยังไงให้มันเป็น
นี่ไงกดตรงนี้
เฮ้ยผมพ่อเอ็มเจอผมแล้วออมเล็ตมาเอาผมกันเดี๋ยวเราจะ
ออมเล็ตเอาปืนไปแกล้งคนด้วย
โอ้เอาปืนยังไงอะ
ก็กดก็ไปใกล้ๆปืนไง
อ๋อเอาปืนได้ด้วยเหรออ๋อ
แล้วก็เอาตรงนี้ได้
ไม่เห็นยิงได้เลย
ยิงได้เนี่ยยิงได้เนี่ย
ไปเราเอา ออมเล็ตเราไปเอาสมบัติกันไป
จุบจุบจุบยิงพ่อเอ็มดีกว่า
ออมเล็ตเราไปสมบัติกันไปหาสมบัติกันเร็ว
วิ่ง
ออมเล็ตตามพ่อมา นี่ครับเราจะไปหาสมบัติที่พ่อเอ็มตายบ่อยๆใน
ว้าว
EP แรกนะครับลองดูว่า
อุ้ยอันนี้ค้อนพ่อเอ็มมาเอาค้อนก่อนไหม
เจ้าสมบัตินั้นมันคืออะไรนะ พ่อเอ็มไม่เอาพ่อเอ็มจะเอาสมบัติเอาค้อนได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ
ไหนไม่เห็นได้เลยอ๋อต้องหยิบตรงนี้ใช่ไหม
เคลมอู้ได้แล้ว
โอ้
ตีพ่อเอ็มดีกว่า
โอ้ยอย่าตีหัวฉัน
ตี
ไปสมบัติอยู่ตรงไหนอะอ๋อสมบัติก็คือค้อนนี่ใช่ไหม
ไหนคะ
เนี่ยมันเปิดมาแล้วเนี่ย
ใช่เขาเปิด
สมบัติมันหายไปอ๋อก็คือสรุปที่พ่อเอ็มยอมตายนะครับก็คือค้อนนั่นเองนะโอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเรามาได้สมบัติค้อนนะเป็นอีก2 EP ที่สนุกนะครับสำหรับ Obby Squid Game แบบง่ายๆเลยนะครับ ออมเล็ตดูพ่อเอ็มขึ้นมาข้างบนนี่สูงมากเลย
คะ ไหนอะ อุ้ยเอาหน่อยเขาขึ้นไปด้วยนะ
เพิ่มจะขึ้นไปถึงพระอาทิตย์อยู่แล้วเนี่ย
เอาหน่อยก็จะขึ้นไป
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มแล้วก็ออมเล็ตขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง OMeletinG นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย